เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับ แกงเหลืองปลาสากนะครับ
พรุ่งนี้ยังไม่มีเมนูแปลกนะครับ เราดูวิธีการทำแกงเหลืองไว้ก่อนนะครับ ผมซื้อแกงเหลืองจากพริกพริกแกงเหลืองมา ของใต้นะครับ ใส่ลงไปในน้ำเลยครับ พริกแกงเหลืองของใต้จะมีความเผ็ดเข้มข้นมาก จริงๆถ้าคนทางใต้เขาจะใส่เคยลงไปด้วยนะครับ ใส่เคย แต่เราไม่มีเนาะ แต่ผมจะ ใส่กะปิลงไปนะครับ ใส่กะปิไปแทน จริงถ้าทางใต้เขาจะ ตำเคยรวมกับพริกแกงลงไปนะครับ ครับหลังจากน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ ผมจะใส่ หน่อไม้ดองนะครับ ล้างสักสองสามน้ำนะครับจนหายเปรี้ยว มันก็ไม่ ความเปรี้ยวออกน้อยที่สุดนะครับ หลังจากที่เราใส่หน่อไม้ดองไปแล้วนะครับ อพอน้ำเดือด ผมก็จะใส่เนื้อปลาลงไปนะครับเนื้อปลาสากที่ ใส่ลงไป เราก็จะปรุงรสด้วย เกลือ ใช้เกลือแทนนะครับดีไฟหน่อย ใช้เกลือแทน ครึ่งช้อนนะครับ แล้วแต่ปริมาณน้ำมากน้ำน้อยนะครับ จะตามด้วยน้ำส้มมะขามนะครับ น้ำส้มมะขามผมจะใส่ไป แต่จริงทางใต้ก็จะใส่น้ำมะนาวนะครับ แล้วผมก็ จะตัด รสชาติให้มันกลมกล่อมด้วยน้ำตาลทรายนะครับเพราะว่า ผมพยายามจะไม่ใส่ผงชูรสนะครับ ตอนนี้เรา รอน้ำเดือดนะครับแล้วเราก็ค่อยมาชิมรสชาติก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะใส่น้ำปลาเพิ่มให้อีกหน่อยนะครับเพิ่มรสชาติ หลังจากปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปหน่อยครับ เสร็จแล้วปิดไฟครับ พร้อมเสิร์ฟครับ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับแกงเหลืองปลาสากนะครับ รสจัดจัดเข้มข้น สวยงามน่ารับประทานกันเลยทีเดียวนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับ